นี้กับภิกขุสงฆ์สามเณรในการกล่าวธรรม นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกในการกล่าวอนุโมทนาคาถา ในช่วงเช้าๆของมื้อนี้ เจริญพรศรัทธาญาติโยม ที่มาร่วมกัน ปรารภบุญกุศลมื้อนี้ มื้อนี้อาจจะบางตาหน่อยนึง หลังบุญมันเป็นจังซี่แหละเมื่อ หลังบุญมันจะ เป็น ง่วงๆวินๆนะก็เลย ก็เลยเฮ็ดให้ ออกตนญาติโยมเบาบางลงหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยัง มาซ้ำที่มานะ อาตมาจะสวดคาถาคาถาหนึ่งที่เพิ่นแสดงไว้ที่ขุททกนิกายธรรมบทให้ฟังก่อนเนาะ อภิตเรธากัลยาณิ ปาปาจิตังนิวารเย ทันดังหิกระโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมติมโน ท่านบอกว่า บุคคลควรเฝ้าขวนขวายในกุศลคุณงามความดี ควรห้ามจิตใจเสียจากบาป เพราะว่าถ้าหากบุคคลเฮ็ดบุญซ่าอยู่ใจสิน้อมไปในบาป คันเมื่อกุศลศรัทธาเกิดขึ้นในเฝ้าขวนขวายในกุศลคุณงามความดี อย่าไปรอเวลา อย่าไปรอสถานที่อย่ารอมื้ออย่ารอเว้น มื้อใดที่ กุศลเจตนาเกิดขึ้นแล้ว หรือตอนใดที่กุศลเจตนาเกิดขึ้นให้เฝ้าเฮ็ด เฝ้าเฮ็ดซะตอนนั้นแหละ เพราะว่าถ้าหากเขารอเวลาถ้าเขาซ่าอยู่นะ ใจเขาจะน้อมไปในบาป จิตใจส่วนหลายเป็นอย่างซี่เพราะว่าเป็นปกติของสัตว์ทั้งหลายใจเฮานี่มันจะ มักถือกิเลสตัณหาดึงลงไปสู่ที่ต่ำเด้ มักจะถือกิเลสตัณหาของเฮานั่นแหละดึงไปลงไปสู่ที่ต่ำ เฮ็ดให้เฮาเป็นคนขี้คร้านมักง่าย เฮ็ดให้ความโลภความโกรธความโมโหโทโสมันเกิดขึ้น ความทะยานอยากมันเกิดขึ้น อันสั้นเฮาก็กุศลเจตนาเกิดขึ้นแล้วก็เฝ้าเฮ็ดอย่ารอเวลา เนื่องจากว่าช่วงนี้ ช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเฮ็ดบุญหา ผู้ตาย เพิ่นเอิ้นว่าฤดูสารทะ เป็นฤดูที่ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ปูปลานาน้ำเครื่องปลูกของฝัง หาได้ง่าย แล้วก็มีความเชื่อกันมาตั้งโดนแต่นานแล้วว่าช่วงนี้แหละญาติพี่น้องของเฮา ที่เขาเป็นเปรตก็ตามเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกก็ตามจะมา รอรับส่วนบุญจากญาติพี่น้อง แต่ความจริงแล้ว เราต้องฮู้กันว่าพวกเพศก็ตาม พวกอสุรกายก็ตาม สัตว์นรกก็ตามเขามาได้บ่ พวกสัตว์นรก แน่นอนว่ามาบ่ได้ เป็นได้ก็มาบ่ได้บ่ถูกลงโทษลงทานเพราะกรรมของเขา ตราบใดก็ตามที่กรรมเขายังบ่สิ้นสุดเขาก็บ่สามารถพ้นไปจาก จากนรกนั้นได้ คันสั้นเพศที่เออขออภัย คันสั้น สัตว์นรก เขาก็ตัดไปได้เลยว่าบ่สามารถมารับส่วนบุญกุศลได้ เหมือนกับที่พระองค์แสดงไว้ที่ ชานุโสนิสูตร ว่าเพศบ่สามารถรับส่วนบุญได้ แต่เพศอสุรกายบางจำพวกที่อาศัยการ เฮ็ดบุญกุศลของญาติพี่น้องมิตรสหายผู้เย็นอยู่ในโลกนี้แล้วก็อุทิศไปให้เขาเหล่านั้นก็จะมีส่วนส่วนที่รับบุญกุศล เขาก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน เฮ็ดบุญกุศล ในระหว่างเดือนนี้ เป็นเดือนของบุญเข้าประดับดินเป็นเดือนของบุญเข้าสลาก หรือเข้าสากแนวเอื้นกัน อาตมานึกถึงสมัยก่อนเนี่ยสมัยอาตมายังเป็นเด็กน้อย ปรากฏว่ามีความสุข มีความสุขเวลาฮอดยามนี้มายามใด พ่อแม่ เพิ่นไปไสไปไฮ่ไปนาไปทงไปป่า ไปหาปูหาปลามาเพิ่นก็จะเก็บไว้เตรียมไว้ เตรียมไว้เพื่ออย่างไร เพื่อที่จะเฮ็ด ห่อข้าว เฮ็ดห่อข้าวแล้วก็แจกจ่าย เอาไปย้ายไปถวายพระแน่ไปย้ายตามทงตามท่าตามไร่ตามนา เพื่อที่จะให้ญาติพี่น้องของเขาและเจ้าเหล่านั้นมากินเขาคิดจังซี่ ตอนสมัยอาตมาเป็นเด็กน้อยนี่พ่อแม่ไปหาหยังมาจะเอามาหลายๆเอามาหลายๆแล้วก็บอกให้เฮานี่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็บอกให้เฮานี่เอา ตัวเอาไปส่งเฮือน พ่อตู้เด้อเอาไปส่งเฮือนแม่ตู้เด้อ เอาไปส่งเฮือนปู่ย่าเด้อ หรือว่าเอานี่ไปแบ่งไปให้ เอาให้อาให้ป้าให้ลุงเด้อเฮาก็จะน้ำแล้วก็แล่นไป เอาของที่พ่อแม่หาได้มานั่นแหละ ไปให้เฮือนนี่ไปให้เฮือนหน้าที่เป็นพี่น้องกัน ข้าเจ้าคือกัน ข้าเจ้าก็จะอนุเคราะห์ เฮาก็คือให้ญาติพี่น้องของเขาหรือว่าลูกหลานของเอามาให้เฮา มีการ ให้มีการปันกัน เบื้องแรกก็ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนนี่จะบ่ มีความโลภหลายไหมครับ บ่มีความโลภหลายมีหยังกระแบ่งกระปัน เฮ็ดอาหารบ่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้บ่ว่าจะเป็นป่นปลาบ่ว่าจะเป็นหยังก็ตามแต่ แม่อาตมาจะให้เฮ็ดหลายๆเด้ เฮ็ดหลายๆแล้วก็ให้เฮาแบ่งไปให้เฮือนพ่อตู้แม่ตู้แน่แบ่งไปเฮือนย่าแน่แบ่งไปเฮือน อาวอาแน่จะเฮ็ดจังซี่ไม่ออกนะ ไม่ออกอาตมาสมัยก่อน เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกัน หรือว่าเวลาพี่น้องมาจากบ้านใต้บ้านเหนือมาพักมาเซาอยู่ในบ้านก็ให้เฮานี่แหละไปเอิ้นมาไปเอิ้นอามึงไป ไปเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำเด้อ มาปั้นข้าวนำกัน จะเป็นจังซี่ แต่เฮามาเบิ่งแล้วซุมื้อนี้จิตใจคนเฮามันเสื่อมทรามลง วัตถุ วัตถุนิยมเจริญขึ้นจิตใจของเฮาเสื่อมทรามลง ซุมื้อนี้แม้แต่ผักหอม เส้นหนึ่ง แม้แต่มะเพ็ดหน่วยหนึ่ง กระเทียมหน่วยหนึ่งหัวหนึ่งก็ต้องได้ซื้อกัน ญาติพี่น้องก็ต้องได้ซื้อกัน แสดงถึงหยัง แสดงถึงความเสื่อมทรามแห่งจิตใจของสัตว์ ในสมัยโลกปัจจุบันนี้ บ่คือสมัยก่อน ท่าน มาฮอดช่วงเวลาเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการดีที่ให้เฮ็ดให้ญาติพี่น้องเฮา อยู่ต่างบ้านต่างเมืองหรือไปเฮ็ดบุญ เออเราขออภัย ไปเฮ็ดเวียกงานการสร้างอยู่หม้องอื่น ก็ได้กลับมาหาพ่อหาแม่เพื่อที่จะเฮ็ด บุญเข้าประดับดิน เฮ็ดบุญเข้าตลาด อุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ ล่วงลับดับกันไป ก็แสดงถึง ความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวที พระพุทธเจ้าบอกว่า ภูมิของบัณฑิตเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลาย ภูมิของบัณฑิตคือความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวที ฮู้คุณที่คนอื่นเฮ็ดแล้ว และก็กระทำ ตอบแทน ตอบแทนต่อผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย นี่แหละเป็นภูมิของบัณฑิต พระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ เฮาก็ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ตั้งอยู่ในภูมิของบัณฑิต เพราะว่าเฮาก็เป็นผู้มีความ กตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของเฮาผู้วายชนไปก็มาร่วมกันเฮ็ดบุญกุศลอุทิศให้กับพระเจ้าเรานั้น เพิ่นได้แสดง พระสูตรสูตรหนึ่งไว้ที่ อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต ปรารภเรื่องของพ่อแม่ พ่อแม่ ต้องการอีหยังจังคอยปรารถนาอยากได้ลูก อยากได้บุตร อยากได้ธิดา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย พ่อแม่มีความปรารถนาอยู่ห้าประการถึง มีความหวังห้าประการจากลูก ถึงได้ปรารถนาลูก อยากจะมีลูก ห้าประการเป็นจังไดภิกขุทั้งหลาย พ่อแม่มีความปรารถนาว่า เมื่อเฮาเลี้ยงลูกแล้ว ลูกเฮาสิเลี้ยงตอบ คันเฮาได้เลี้ยงลูกไปแล้วนะ เมื่อเฮาหมดเหือหมดแหงมาเขานั่นแหละจะเลี้ยงเฮาตอบ นี่เป็นประการที่หนึ่งที่ พ่อแม่นั่น ปรารถนาจะได้ลูก ประการที่สองคือ ลูกของเฮานั่นจะเฮ็ดกิจการงานแทน จะเฮ็ดกิจการงานต่างๆของเฮาที่แทนเฮา จะเฮ็ดกิจการงานต่างๆแทนเฮา ก็เลยปรารถนาอยากได้บุตร ประการต่อไป ลูก จะเป็นผู้ที่ สืบต่อวงตระกูล เป็นผู้สืบต่อวงตระกูล สืบต่อวงตระกูลของพ่อแม่ เฮ็ดกิจการงานที่พ่อแม่ได้เฮ็ดแล้ว เป็นผู้สืบต่อตระกูลให้ ดำรงคงมั่นตลอดไป เพิ่นก็เลยปรารถนาบุตร และก็ลูกนี่แหละจะเป็นผู้รับมรดกของเพิ่น เป็นผู้รับมรดกของเพิ่นต่อไป เมื่อเพิ่นตายไปแล้ว ลูก จะเฮ็ดบุญหา ห้าประการนี้เองที่ พ่อแม่ ปรารถนาอยากได้ลูก ที่เขาวางให้เฮานี่เป็น ผู้ที่เฮ็ดการงานตอบแทนเป็นต้นแล้วกัน เมื่อเขาล่วงลับดับขันไปแล้วเฮานี่จะได้เฮ็ดบุญหาเขาเจ้า นี่แหละเป็นเหตุที่พ่อแม่ปรารถนาบุตร อันสั้นเฮามานึกถึงจังซี่แล้วก็โอ้ควรน้อมเข้ามาเสียใจว่า พ่อแม่เฮานี่ หวังเด้มีความหวังกับเฮาอยู่ มีความหวังกับเฮาอยู่ หวังจังใดล่ะก็สิอาตมาเว้าไปนั่นแหละ พระเจ้าก็เลยตรัสว่า พ่อแม่มีความปรารถนาบุตรด้วยเหตุห้าประการนี้ มีการ เลี้ยงเขาเลี้ยงกับเจ้าแล้วเขาสิเลี้ยงเฮาตอบจนถึง เมื่อเฮาตายไปแล้วเขาจะบุญตอบแทนจึงปรารถนาบุตรเพราะฉะนั้น บุตรผู้บุตรธิดาผู้มีปัญญาเป็นวิญญูชน เป็นผู้ฮู้คุณกตัญญูกตเวที ควรที่จะ เฮ็ดกิจกิจการงาน ของพ่อแม่ เป็นผู้เชื่อฟังในโอวาทของพ่อแม่ เป็นผู้เชื่อฟัง ดำรงวงตระกูลไว้ เมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วก็เฮ็ดบุญแจกทานหา บุคคลผู้มี ศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล ชนทั้งหลาย บัณฑิตทั้งหลายยอมสรรเสริญเขา นี่เพิ่นได้แสดงไว้ในที่นั่น เป็นลักษณะของคนที่ หาได้ยากเป็นลักษณะของบัณฑิต ก็คือเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนั่นแหละ เพิ่นได้แสดงมาอีกทีหนึ่งอีกนะว่าไม่ออกอังคุตตรนิกายติกานิบาต เพิ่นได้แสดงว่าภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่บุคคลลูกขออภัยบุคคลคือลูกนี่แหละจะกระทำตอบแทนได้ยากนี่ตอบแทนพ่อแม่บุคคลที่ลูกจะเฮ็ดตอบแทนได้ยากก็คือพ่อแม่นี่แหละภิกขุทั้งหลายบุรุษผู้มีชีวิตอยู่ร้อยปีมีอายุอยู่ร้อยปีเขานั่นยกพ่อขึ้นไว้บาข้างหนึ่งยกแม่ขึ้นไว้บาข้างหนึ่งปนนิบัติอย่างดีให้อยู่ถึงบานั่นแหละปนนิบัติอย่างดีบ่ว่าจะเป็นการนวดการอาบน้ำการอุปถากอย่างดีทุกอย่างเลยตลอดเวลาร้อยปีบุคคลเช่นนี้บ่ได้ชื่อว่ากระทำตอบแทนพ่อแม่เพิ่นบอกว่าจังซี่บ่ชื่อว่าได้กระทำตอบแทนพ่อแม่อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายการที่ลูกบางคนสถาปนาพ่อแม่ไว้ในตำแหน่งความเป็นพระราชาเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมีรัตนจิตประการอย่างหลวงหลายให้เพิ่นเสวยสุขอยู่ในความเป็นพระราชานั้นนี่ก็บ่ชื่อว่าเป็นผู้ได้กระทำตอบแทนพ่อแม่แล้วขนาดเลี้ยงดูปูเสื่อตลอดเวลาร้อยปีหาเงินทองหรือสถาปนาเพิ่นไว้ในตำแหน่งเป็นพระราชาเพิ่นนะเพิ่นได้เสวยสุขอยู่ตลอดกาลนานก็บ่ชื่อว่ากระทำตอบแทนแสดงว่าความคิดของเฮาซุมื้อนี้เริ่มสวนทางสวนทางกับความเป็นจริงเฮาคิดว่าเฮาไปหาเงินหาทองมาได้หลายๆแล้วเฮาเป็นคนมีฐานะแล้วเฮาจังสิอนุเคราะห์เกื้อกูลตอบแทนพ่อแม่ด้วยการเลี้ยงดูปูเสื่อด้วยการอุปถัมภ์ด้วยการเฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขสิ่งเหล่านี้ยังบ่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนยังบ่เป็นการตอบแทนภิกขุทั้งหลายแต่ว่ากุลบุตรหรือบุตรธิดาในโลกนี้นะเฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีศรัทธาให้เป็นผู้มีศรัทธาเฮ็ดพ่อแม่ที่ยังบ่มีศีลให้ตั้งมั่นในศีลเฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีจาคะมีความขี้ถี่ให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นผู้มีจาคะสัมปทาเฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีปัญญาให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นผู้มีศรัทธานี่แหละชื่อว่าเป็นผู้ได้กระทำตอบแทนพ่อแม่แล้วอย่างแท้จริง เพิ่นบอกว่าถ้าหากบุคคลใดนี่นะ สามารถ แนะนำ ซักจูงพ่อแม่เฮาที่บ่มีศีล ให้เพิ่นมีศีลได้ เมื่อเพิ่นมีศีลแล้ว เพิ่นก็จะป้องกันตัวเองจากอบาย ป้องกันตัวเองจากนรก ป้องกันตัวเองจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน จากความเป็นเพศเป็นอสุรกายได้ ถ้าพ่อแม่เฮาบ่มีศีลแล้ว ต่อให้รวยล้นฟ้า ต่อให้มีเฮือน จักร้อยหลังมีรถจักร้อยคัน เสวยสุขอยู่ก็บ่สามารถพ้นไปจากนรก บ่สามารถพ้นไปจากสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเปรตวิสัยได้เลย เพราะว่าคนบ่มีศีลบ่แม่นฐานะที่จะไปสู่สุคติได้ บ่สามารถจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาได้ เพิ่นจึงบอกว่าถ้าบุคคลใดก็ตามได้เฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีศีลให้ตั้งมั่นในศีลแล้วก็ชื่อว่านำสุคติมาให้เพิ่น ป้องกันเพิ่นจาก อบาย ทุคติวินิบาตนรก อีกอย่างหนึ่งเฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นในความเป็นผู้มีศรัทธาเพราะคนมีศรัทธาเท่านั้นจึงจะ ให้ทานจึงจะรักษาศีลจึงจะเจริญภาวนาเฮ็ดบุญกุศลอย่างอื่นขึ้นมาได้ ถ้าบุคคลบ่มีศรัทธาแล้วจะบ่สามารถเฮ็ดได้ บ่สามารถเฮ็ดได้เลย ศรัทธาก็เปรียบเหมือน เครื่องปลื้มใจ เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐเป็นเครื่องปลื้มใจอันประเสริฐเปรียบเสมือนว่า ทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทองทั้งหลายเป็นเครื่องปลื้มใจเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายนี่ เฮ็ดให้มนุษย์ทั้งหลายนี่มีความสุขโดยการซื้อจ่าย โดยการใช้สอย ศรัทธาคือกัน ยอมเฮ็ด วิบากที่เป็น โลกิยะและก็โลกุตระให้เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้นั้นเฮ็ดให้เขามีความสุข เป็นเครื่องปลื้มใจชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีศรัทธาจะค่อยเฮ็ดบุญอย่างอื่นขึ้นมาได้ พระเจ้าเลยบอกว่าบุคคลใดก็ตามเฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นในศรัทธานั่นแหละชื่อว่าได้กระทำต่อพ่อแม่อย่างแท้จริง เฮ็ดพ่อแม่ที่บ่มีจาคะเจตนา บ่ยินดีในการสละ สิ่งของตัวเองออกไปให้กับคนอื่น เป็นคนขี้ถี่เฮ็ดข้าเจ้าเหล่านั้นให้ตั้งมั่นในความเป็นผู้มีจาคะสัมปทา เฮ็ดให้เขายินดีในการ สละข้าวของของตัวเองให้กับบุคคลอื่น ให้เขาละความขี้ถี่ออกได้ เพราะว่าบุคคลใดก็ตามมีความขี้ถี่อยู่ในจิตใจแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบายไปสู่อบายแม้เมื่อเขามาเกิดเป็นคนก็เป็นคนทุกข์จนอนาถา หาข้าวของเครื่องใช้ ของบริโภคต่างๆบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ อาหารที่พอจะกิน ที่อยู่อาศัยเภสัชปัจจัยต่างๆก็หาได้ยาก เป็นคนทุกข์จนอนาถาต้องเป็นคนกินเดน ของคนอื่น เป็นคนขอทานคนยากไร้ทั้งหลาย นี่เป็นโทษของบุคคลผู้ บ่มี จาคะเจตนา คันสั้นถ้าบุคคลใดก็ตามเฮ็ดให้พ่อแม่ตั้งมั่น ในความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย จาคะสัมปทาแล้วก็ชื่อว่า เฮ็ดให้เพิ่นนี่นะชี้ทางหรือว่าเฮ็ดให้เพิ่นตั้งอยู่ในทางที่จะเฮ็ดให้ตัวเองเป็นผู้ มีโภคสมบัติ เป็นผู้มีเข้าของเงินทองในอัตภาพนี่และอัตภาพถัดไปได้ สุดท้ายบุคคลใดก็ตาม เฮ็ดให้พ่อแม่ที่ เป็นคนบ่มีปัญญาให้เพิ่นตั้งอยู่ในปัญญาบ่ว่าจะเป็นโลกิยะปัญญาหรือโลกุตตระปัญญาก็ตาม เพราะบุคคลผู้มีปัญญาแล้วก็ ยอม ดำรงชีวิตให้ไปแนวทางของบัณฑิตได้ หรือบุคคลใดก็ตาม บ่มีปัญญาก็บ่สามารถเห็นแจ้งสภาวะธรรมตามความเป็นจริงให้ตัวเองพ้นไปจากทุกข์ได้ แต่บุคคลใดที่เพิ่นมีปัญญา ทั้งโลกิยะและก็โลกุตตระปัญญาเพิ่นก็ยอมเจริญคุณธรรมสูงๆขึ้นไปได้ โดยการพิจารณาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง ในอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและก็อนัตตาลักษณะ เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มันบ่เที่ยง บ่จีรังยั่งยืนเป็นของบ่แน่นอนเป็นของบ่คงทน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เลยทุกอย่างทั้งปวงในโลกอันนี้ และก็เป็นอนัตตาบ่สามารถ ที่จะ ควบคุมได้ บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เป็นไปในอำนาจได้ เห็นแจ้งสภาวะตามความเป็นจริงจังซี่ เพิ่นก็จะสามารถยึดเอามาได้ซึ่ง มรรคผลนิพพานเฮ็ดให้ตัวเองพ้นไปจากทุกข์ในอบายได้ เพราะบุคคลผู้เห็นแจ้งมรรคแรกคือ แม้แต่บรรลุโสดาปัตติมรรค ก็สามารถ ประหารกิเลสที่เป็น มิจฉาทิฏฐิ แล้วก็วิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด บุคคลผู้บ่มีความเห็นผิดแล้วก็ จะบ่ไปเกิดในอบายอีกแล้ว วิจิกิจฉาคือความสงสัยในพระรัตนตรัยเป็นต้นก็บ่มีแก่เขา ศีลพัตตปรามาสคือ ยึดถือข้อปฏิบัติยึดถือศีลพจน์ ที่บ่ถูกต้องว่าจะเป็นทางให้ตัวเองบรรลุถึงเป้าหมายคือพระนิพพาน ทำสามอย่างนี้จะถึงมรรคแรกละไป แม้แต่บุคคลผู้ได้บรรลุมรรคแรกแล้วก็ยังเฮ็ดให้ตัวเองนี้พ้นไปจากอบายบ่ต้องเว้าถึงมรรคที่สองที่สามที่สี่สูงๆขึ้นไปเลย ถ้าถึงที่สุด ข้าเจ้าเหล่านั้นก็สามารถยึดมาได้ซึ่งความเป็นพระอรหันต์พ้นไปจากทุกข์โดยประการทั้งปวง บ่มีการเกิดขึ้นมาอีก ในภพถัดไปแน่นอน เมื่อบุคคลนั้นบ่มีการเกิดขึ้น ความแก่ชราก็บ่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิโรคาก็จะบ่มีกับเขา ความตายก็จะบ่มีเกิดขึ้นอีกแล้ว ความโศกเศร้าเสียใจห้องไห้พิไรลำพันธ์ ทุกขเวทนาการทั้งหลาย เมื่อเขาเหล่านั้นได้ประสบกับสิ่งที่บ่เป็นที่ฮักบ่เป็นที่ชอบใจ หรือพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นฮักเป็นที่ฮักเป็นที่ชอบใจ ก็จะบ่มีแก่เขาเหล่านั้นอีก เมื่อเขาเจ้าเหล่านั้นได้บรรลุถึงผลอันสูงสุดคือพระอรหันต์ ก็ด้วยอาศัยปัญญา พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าบุคคลใดก็ตาม สามารถเฮ็ดให้ พ่อแม่ผู้บ่มีปัญญาให้มีปัญญาขึ้นได้ บุคคลนั้นชื่อว่ากระทำตอบแทนพ่อแม่ได้อย่างแท้จริง ฉะนั้นธรรมสี่อย่างนี้ถ้าบุคคลใดก็ตาม เข้าไปตั้งไว้ คือสามารถเฮ็ดให้พ่อแม่เฮานี้ตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้ ชื่อว่าเป็นผู้ได้กระทำตอบแทนอย่างแท้จริงแล้ว ได้กระทำตอบแทนอย่างแท้จริง เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิเฮ็ดได้ อาตมาได้คิดอยู่ในใจเสมอว่าเออ ตอนที่เฮาเป็นฆราวาสนี่นะ บ่มีดอกพ่อแม่เฮาสิมาเชื่อฟังเฮา บ่ว่าแต่พ่อแม่เฮาดอก พ่อตู้แม่ตา ญาติโยมทั้งหลายก็บ่เชื่อดอก ท่านไปกินเหล้าเมายา เป็นขี้ลักนักเลงอยู่ ไผสิไปเชื่อ ไผสิไปฟังคำแม่นบ่แม่นคันซั่น การที่เจ๊แต่พ่อแม่ได้ฟังเชื่อถ้อยฟังคำเฮานี่ อาตมาเบิ่งเห็นว่าการที่ได้บวชเป็นบรรพชิตนี่แหละ ถึงจะเฮ็ดให้พ่อแม่เชื่อถ้อยฟังคำได้ ได้บวชมาเป็นบรรพชิตแล้ว เป็นผู้สำรวมในศีล ในอาจาระต่างๆ เป็นผู้มีสุตตะได้สดับรับฟังมาหลาย ได้ศึกษาได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อพ่อแม่ของเขาของท่านเหล่านั้น ได้เห็นปฏิปทา อันเป็นเหตุเกื้อกูลแก่โลกนี้และโลกหน้า ก็ต่อโตท่านเอง และก็ต่อโตของญาติโยมที่ท่านได้มาแนะนำเอง พ่อแม่ก็จะเชื่อฟังคนนั้น อันสั้นการบวชเป็นบรรพชิตนี่ถือว่าสำคัญ บุคคลใดก็ตามเด้อ ถ้ามีลูกมีหลาน อยากเป็นญาติของศาสนาก็ควรแนะนำซากยงลูกหลานของเฮานั้นให้ได้บวชได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเหล่านั้นจะได้นำมาแนะนำมาบอกกล่าวเฮาให้เฮาได้รับความรู้ความเข้าใจ ได้แนวทางดำเนินชีวิตก็จะได้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็เฮ็ดให้เฮานี่ได้รับประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ถ้าหากว่าลูกหลานของเฮาบ่มีโอกาสได้อยู่ในศาสนานี้โดนๆอย่างน้อยถ้าหากเขาได้ยินได้ฟังได้ศึกษาธรรมวินัยอย่างน้อยเขาก็จะได้นำสิ่งเหล่านั้นแหละธรรมะเหล่านั้นที่เขาได้รู้แล้วนั้นมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของตัวเองก็สามารถที่ตัวเองนี่ตั้งมั่นในความเป็นบัณฑิตตั้งมั่นในปฏิปทาที่ของบัณฑิตได้เฮ็ดให้เขานั้นพ้นไปจากทุกข์ในอบายได้ในอนาคตกาลอันสั้นเด้ออาตมาขอฝากไว้พี่น้องผู้ใดมีลูกมีหลานที่คิดว่าเขาพอที่จะมีอุปนิสัยในการบวชก็ขอแนะนำแนะนำให้ข้าเจ้าได้รับประโยชน์นะอันสั้นมื้อนี้เองอาตมาภาพกล่าวอนุโมทนาคาถามาก็สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลและเจตนาของญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันปรารภบุญกุศลในครั้งนี้ก็ขอให้กุศลและเจตนาของเฮาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเฮ็ดมาแล้วจงแผ่ไพศาลไปถึงญาติกาวงศาของเฮาทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตามที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ตามแผ่ไปถึงเทวดาอารักษ์ทั้งหลายตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดอนันตจักรวาลขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีส่วนในบุญที่เฮาเฮ็ดแล้วนำก็ขอให้ส่วนกุศลทั้งหมดนั่นแหละจงสะท้อนย้อนกลับมาให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระศาสนาถ้าหากว่าท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบธรรมแล้วก็ขอให้ความปรารถนาของท่านทั้งหลายทั้งหมดจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
นิมนต์。